สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับพบกันอีกแล้วครับกับ Brew Bliss in a Condo ครับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งเมนูจะมาแนะนำนะครับเป็นกาแฟน้ำส้ม Sunquick ซึ่งเป็นเมนูกาแฟที่รับความนิยมแล้วก็มีอยู่ทุกๆร้านกาแฟเลยนะครับ ขั้นตอนการเตรียมกาแฟครับ เมล็ดกาแฟที่ใช้วันนี้นะครับจำนวน20กรัมเป็นเมล็ดกาแฟคั่วเข้มจากปางขอนนะครับ หลังจากเราได้เมล็ดกาแฟ 20 กรัมแล้วนะครับ เราจะนำไปบดด้วยเครื่องเอสเพรสโซ่ A1 นะครับ ความละเอียดของเบอร์บดนะครับ อยู่ระดับเอสเพรสโซ่นะครับ เมื่อเราบดจนได้ผงกาแฟแล้วนะครับ เราจะนำผงกาแฟบรรจุลงในบาสเกตนะครับ และหลังจากนั้นครับเราใช้เข็มนะครับในการเกลี่ยผงกาแฟให้แยกออกจากกันไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ และเราใช้ tamper นะครับ tamp ตัวกาแฟให้แน่นนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เทน้ำร้อนนะครับเราใช้ปลั๊กสกรีนวางบนผงกาแฟนะครับทุกครั้งก่อนวางเราจะกดตรงปลั๊กสกรีนให้แนบชิดกับผงกาแฟนะครับเมื่อเราเทน้ำลงไปจะไม่ทำให้ผงกาแฟลอยขึ้นมาครับ น้ำร้อนที่ใช้ในการสกัดกาแฟวันนี้นะครับจะใช้น้ำร้อนอุณหภูมิที่ 95 องศานะครับปริมาณที่ใช้ก็ประมาณ 80 มิลลิลิตรนะครับ หลังจากนำผงกาแฟลงบรรจุในบาสเกตแล้วนะครับเราเทน้ำลงไปแล้วแล้วเราก็จะประกอบบาสเกตเข้ากับตัวเครื่อง robot นะครับ ขั้นตอนการสกัดกาแฟครับ ขั้นตอนการกดนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมจะกดแรงดันอยู่ที่ 3 บาร์เป็นระยะเวลา 10 วินาทีนะครับเพื่อเป็นการ pre-infusion ตัวผงกาแฟนะครับให้น้ำร้อนเนี่ยครับกระจายไปทั่วผงกาแฟทำให้การสกัดออกมาสมบูรณ์มากที่สุดครับ เมื่อครบเวลา 10 วิแล้วนะครับผมจะกดอีก 9 บาร์เป็นระยะเวลา 45 วิจนได้น้ำกาแฟอยู่ที่ 60 มิลลิลิตรครับ พี่ๆดูถึงตอนนี้แล้วนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือคอมเมนต์แนะนำเมนูหรือพูดคุยเรื่องกาแฟกันได้นะครับ หรือจะแนะนำเรื่องการตัดต่อการถ่ายคลิปการลงเสียงต่างๆได้เลยนะครับ เพื่อทางช่องจะได้นำไปพัฒนาและแก้ไขให้คลิปออกมาดีที่สุดครับ ขั้นตอนการชงและอัตราส่วน ขั้นตอนแรกนะครับ ผมใช้น้ำส้มแมนดารินเข้มข้นตา Sunquick จำนวน 30 มิลลิลิตรนะครับ เทลงไปในแก้วก่อนนะครับ และหลังจากนั้นครับผมจะเติมน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องนะครับ ปริมาณอยู่ที่ 90 มิลลิลิตรเทตามลงไปครับ และเราจะคนส่วนผสมนะครับ น้ำส้มและน้ำเปล่านะครับ ให้เข้ากัน ต่อมาครับเราเทน้ำแข็งนะครับลงไปในแก้ว ซึ่งน้ำแข็งนี้เราก็สามารถเอาที่เราสะดวกได้เลยนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายครับ เราเทน้ำกาแฟที่เราเตรียมไว้ 60 มิลลิลิตรเทตามลงไปครับ ความสำเร็จไม่ได้มาจากการไม่เคยล้มเหลวนะครับ แต่ความสำเร็จมันมาจากการลุกครับ เพราะความพยายามในวันนี้ครับ จะเป็นรากฐานของความสำเร็จในวันข้างหน้า ขอให้พี่มีความสุขกับการดื่มกาแฟครับ ขอบพระคุณครับ